สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับช่างชาญนะครับ วันนี้ นะครับก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับของ my npe นะครับรุ่น นะครับ D4004 นะครับ นะเป็น Power Amp 4 Channel ที่มาใหม่ตัวไม่ใหญ่นะครับเป็นคลาส D หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ นะตัวขนาดความลึกนะครับอยู่ประมาณ14 นิ้วนะครับ14 นิ้วนะครับ นะด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะมี cross แยกทั้ง4 Channel เลยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการ Power Amp ที่ ประหยัดนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับนะกำลังวัตต์ก็ถือว่า พอสมควรนะครับนะตัวนี้อยู่ที่ 400 วัตต์ต่อ Channel นะครับคูณ4 Channel นะครับนะสำหรับ ทำเสียงกลางหรือว่าใครจะไปจัดชุดนะครับ4x4 ของ เบส sub 15นะฮะกลาง 12 หรือกลาง 15 ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับนะก็ ให้เหมาะเจาะก็คือประมาณ ตู้ 15 นะครับเป็นดอก sub 15 โครงหล่อก็ได้นะครับ นะจะพอดีนะครับบางคนอาจจะถามมาว่าขับดอก 18 ได้ไหมขับได้นะครับขับได้สำหรับดอกโครงปั๊มนะครับ โครงปั๊มประมาณ 1,000 วัตต์ 800 วัตต์ขับได้เลยนะครับ หรือโครงหล่อขับได้ไหมก็ขับได้นะครับแต่ถามว่า มันอิ่มไหมไม่อิ่มแน่นอนนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับในชุด ที่แบบว่า ตัวเดียวจบนะครับนะ sub 15เนี่ยผมว่าพอดีนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับพอผมได้ทดสอบดูแล้วถือว่า หนักแน่นพอสมควรนะครับตัวนี้เป็น คลาส D หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับมีระบบ ตรวจจับนะครับวงจรนะครับ ถ้าหากเกิดช็อตหรือว่าสายลำโพงแตะกันอย่างเงี้ยนะครับ นะมันก็จะตัดหรือระบบ protect นั่นแหละครับนะฮะ ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับขนาด 2U นะครับนะ ลึก 14 นิ้วนะครับ ใส่ติด rack ได้เลย4 Channel นะครับเป็น Power Amp ที่มาใหม่ในวันนี้นะครับราคานะครับ เริ่มต้นที่ นะครับ 11,250 บาทนะครับ 11,250 บาทนะครับมีจำหน่ายที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ ผมว่าเสียงหนาดีนะครับใสชัดเจนนะครับสำหรับคนที่เอาไปทำเสียงกลางผมว่าพอดีเลย นะครับ นะแต่ถ้าจะออกแนวกลางแจ้งจริงๆส่วนมากก็ เห็นเอาไปขับเสียงแหลมกันนะครับเสียงแหลมนะครับ ได้ใสซิบๆเลยนะครับนะ นี่มี cross แยกต่างหากแต่ถ้าเราจะไปใช้ชุดมินิในบ้านนะครับหรือว่ากึ่ง outdoor ได้เลยนะครับก็ถือว่าแรงไม่ธรรมดาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในราคาหมื่นนิดๆนะครับ นะวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ นะก็ขอแนะนำสินค้าใหม่ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาได้วัน2วัน นะครับ นะท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางคอมเมนต์หรือว่า จะโทรมาที่ 62 6111 นะครับนะร้านเอทีเครื่องเสียงคอยบริการอยู่สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีความยาวอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มาเสนอแค่เพียง Power Amp my npe นะครับ D4004 นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับนะ400 วัตต์ที่ 8 โอห์มแล้วก็ 750 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบนะครับนะไม่จำเป็นต้องซื้อ cross นะครับนะ cross ตัวหนึ่งก็พันกว่าบาท 2,000นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ท่านประหยัดไปได้หลายตังค์เลยนะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคา สินค้าก็รับประกัน 1 ปีเลยนะครับนะก็ขอขอบคุณ FC นะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับของช่างชาญนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช่อง YouTube เพิ่งจะทำใหม่นะครับ นานๆจะได้มาลงคลิปนะครับ ก็ ถ้าว่างเว้นจาก การขายนะครับ เพราะว่าผมเป็น พนักงานขายนะครับ หน้าร้านนะครับ ที่ร้านเอทีเครื่องเสียงนครพนมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ของผมนะครับนะสำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ